สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับงานช่างแต่อย่างใดนะครับ ก็จะมาทำคลิปนะครับ กรณีศึกษานะครับ เกี่ยวกับรถนะครับที่ออกใหม่นะครับ รถคันนี้นะครับใช้ดีมากครับห้าปีแล้วครับ ก็ยังไม่ได้เสียอะไรแล้ว ก็เข้าศูนย์ตลอดนะ ปัญหานะครับ ปัญหาก็คือนะครับ นี่ครับทะเบียนเล่มนะเล่มเล่มทะเบียนนะ ให้ดูฮะ เล่มทะเบียนนะครับก็จะ มีเพียงแค่สองสีนะครับ สีเทากับสีดำนะครับ ซึ่ง เราได้ต่อต่อทะเบียนมาตลอดนะครับ ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะ สู่ปีที่หกนะครับ เราจะต้องเอารถนะครับ ไปตรวจสภาพนะครับ แล้วก็ไป ต่อภาษีนะครับ แต่ปรากฏว่าเราไปตรวจสภาพที่ รับตรวจสภาพเอกชนนะครับ ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าสีนะครับ ไม่ตรงกับเล่มทะเบียนรถนะครับ รถนะครับมีสามสีนะครับ ได้แก่ สีดำนะครับ สีเทา แล้วก็สีเขียวนะครับ ส่วนเล่มนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ สีดำกับสีเทานะครับ ไม่มีสีเขียวนะครับ ก่อนที่ท่านจะรับใบคู่มือจดทะเบียนนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ระหว่างตัวรถกับ ทะเบียนนะครับ ว่าสีตรงกันหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาเหมือนผมนะ อันนี้ผมก็ จำเป็นต้อง ไปที่ขนส่งนะครับ ขนส่งจังหวัดนะครับ ซึ่ง ตรวจสภาพเอกชนนะครับ แนะนำให้ไปขนส่งจังหวัดนะครับ ให้ไปเปลี่ยนนะ ไปเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีในในเล่มนะครับ แล้วก็ไปตรวจสภาพที่นั่นแล้ว ซึ่งปีที่หกนี้เราจะต้องตรวจสภาพนะครับ แล้วก็ไปต่อภาษีนะครับ แล้วก็ซื้อพรบนะฮะ ซึ่งเราก็ได้ไปตามที่ ตรวจสภาพเอกชนนะครับ เขา แนะนำมานะฮะ ก็เลยต้องไปนะครับ พอไปเสร็จปุ๊บก็ได้ไป ตรวจสภาพแล้วก็ไปทำเรื่องทำอะไรต่างๆนะครับ เสร็จเบ็ดเสร็จนะครับ เราก็ไปซื้อพรบนะ ไปซื้อพรบด้านนอกของขนส่งนะครับ ซึ่ง ซึ่งไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเขาเขารู้ได้ยังไง เราไปซื้อพรบเขาแนะนำให้ไปซื้อ ด้านนอกขนส่งนะ ซึ่งในขนส่งก็มีนะครับ มีแต่ทำไมเขาแนะนำไปข้างนอกนะ เราก็ไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ไปซื้อพรบนะครับ ในราคา สามร้อยยี่สิบสี่ บาท แต่ที่แปลกใจเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ เราต้องไปเสียค่าเขียนบิลนะครับ ค่าเขียนบิล เดี๋ยวเอาบิลตัวอย่างให้ดูนะ ก็ไปเสียค่าเขียนบิลนะครับ ว่าเราได้ทำการเปลี่ยนสีนะครับ ก็ไม่รู้แล้วครับจากอู่ไหนนะก็มีค่าเขียนบิล ว่าค่าทำสีไปหนึ่งพัน หนึ่งพัน บาท อันนี้เขาก็เขียนบิลเราก็เสียค่าเขียนบิลเข้าไปอีก เนี่ย นี่จดไว้นะครับ เสียค่าเขียนบิลไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็งงครับก็ก็ตอนนั้นก็ไปแบบมึนๆนะครับมึนๆแล้วก็ต้องรีบรีบกลับด้วยนะครับ ทำไงดีนะเราก็ ตอนนั้นก็ยังคิดอะไรไม่ออกนะครับซึ่งพอเรากลับมาถึงบ้านเราก็มานั่งทบทวนนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเสียหนึ่งร้อยบาทด้วยนะเพราะว่ารถเนี่ยครับ มันเป็นรถที่ไม่ได้ทำสีใหม่เลยนะฮะรถที่ไม่ได้ทำสีใหม่เลย รถที่ออกมาจากศูนย์แล้วครับ แล้วก็ไม่ได้ทำสีใหม่อะไร มันผิดตรงที่การทำเอกสารนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเราไม่สมควรที่จะไปเสียนะครับตรงนี้ร้อยหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมขนส่งให้ไป ให้ไปเขียนข้างนอกนะครับให้ไปเขียนข้างนอกให้ให้ไป ให้ไปซื้อพรบข้างนอกนะแล้วก็ ไปเสียค่าเขียนบิลอีกหนึ่งร้อยบาทก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเสียตรงนี้นะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรแต่ว่าเราก็ ต้องยอมนะครับเพราะว่าเราต้องรีบรีบรีบไปทำธุระอย่างอื่นนะก็ไม่อยากมาเสียเวลาครับเงินเงินร้อยหนึ่งครับเราไม่เสียดายนะครับแต่ว่าเรา มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ หนึ่งร้อยบาทเราเสียไปโดยฟรีๆนะ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันเป็นเคส อุทาหรณ์นะครับสำหรับ ท่านที่ออกรถใหม่นะครับท่านที่ออกรถใหม่ ควรตรวจสอบดูนะครับคู่มือนะครับคู่มือแล้วก็ คู่มือสมุดเล่มเขียวนะครับว่าสีนะครับมีกี่สีนะครับตรงกับรถที่เราซื้อมาหรือเปล่านะรถที่เราซื้อมามีกี่สีนะครับให้มันตรงกันครับถ้าไม่ตรงกันเราก็จะมาเสียเวลานะครับอันนี้ผมเข้าปีที่หกนะปีที่หกก็ต้องไปตรวจสภาพนะครับ ก็จะต้องเสียนะครับ คิดแล้วอันนี้ก็เป็นพรบครับสามร้อยยี่สิบสี่บาท บวกค่าเขียนบิลเปลี่ยนสีนะครับหนึ่งร้อยบาท อันนี้คือเราเราไปเสียข้างนอกนะครับไม่ใช่เสียในขนส่งนะ ก็เป็น สี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบสี่บาท ส่วน ค่าภาษีนะครับก็จะมี ส่วนค่าภาษีนะครับก็จะมีมีการเสียค่าคำขอนะครับคำขอห้าบาทนะครับแล้วก็ บวกกับ ค่าดำเนินการอะไรต่างๆนะครับก็รวมภาษีด้วยก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเบ็ดเสร็จนะครับผมก็เสียไป ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท เนี่ย แต่จริงๆแล้วน่าจะเสียประมาณสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ แต่ไอ้ร้อยบาทเนี่ย ก็ยังคาใจอยู่นะครับ ทำไมผมต้องเสีย ก็ไม่เป็นไรครับโอเคครับก็เป็น กรณีศึกษานะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ให้รู้ไว้นะครับแล้วก็เผื่อจะไม่ได้ มาเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเหมือนผมนะ ก่อนออกรถนะครับ ควรตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่า สีกับเล่มทะเบียนนะครับมันตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะออกรถใหม่นะครับให้ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าสีกับเล่มทะเบียนนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ ก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับสาระดีมีประโยชน์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ